หลวงพ่อจะเล่านิทานให้ฟังย่อๆนะลูกหลานนะแม่ของพระสารีบุตรพระสารีบุตรก็เป็นอัครสาวกของพระพุทธเจ้าแม่พระสารีบุตรเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีใหญ่ในกรุงราชคฤห์ใช่ไหม ก็นิมนต์พระสงฆ์ เพราะได้คำแนะนำจากลูกชายนะ ว่าให้มนต์นิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมกับพระสงฆ์มาฉันที่บ้านแม่ก็อดรนทนไม่ได้แล้วเพื่ออยากจะเห็นลูกชายด้วยกัน นิมนต์พระพุทธเจ้ามา มาฉันที่บ้านนะพอพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงบ้านนะ แต่นี่ก็พอเสร็จแล้วก็อังคาสอังคาสคือถวายอาหาร พระสงฆ์ก็ให้เจ้าภาพถวายก่อนใช่ไหมล่ะ แม่พระสารีบุตรก็เป็นผู้ถวาย แต่แม่พระสารีบุตรไม่ถวายพระพุทธเจ้านะถวายองค์อื่นต่อไปเสร็จแล้วก็ ถวายอะไรก็ตามถวายเครื่องทายทานไม่ถวายพระพุทธเจ้าถวายองค์อื่นต่อไป พระสงฆ์ทั้งหลายก็แปลกใจเอ๊ะทำไม คนทั้งหลายเห็นพระพุทธเจ้าก็จะถวายพระพุทธเจ้า กับพระหัตถ์ด้วยกันนะอันนั้นคือ จุดประสงค์ใหญ่ของผู้คนทั้งหลาย แต่ยายนี่ทำไมวะ เห็นพระพุทธเจ้าแล้วไม่ศรัทธาไม่เลื่อมใสเลย แต่นี้ก็พอมาถึงวัดป่า เวฬุวันก็มากราบทูลพระพุทธเจ้าทำไม ไม่เห็นสังเกตดูแล้วแม่พระสารีบุตรไม่ใส่บาตรพระพุทธเจ้าเพราะเหตุอันใดหนอพระเจ้าข้า พระองค์บอกเออกรรมเก่านะกรรมในอดีตชาติ กรรมมันใดหนอพระเจ้าข้าเราจะไม่ใส่บาตรสมัยหนึ่งเราเป็นทุกขตะเป็นชาวบ้านทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวนคือปีหนึ่งเขาจะทำไร่เลื่อนลอย อพอจากนั้นก็ไปถางป่าพอถางป่าเสร็จแล้วก็ปลูกข้าวโพดปลูกฟักปลูกแฟงปลูกแตงกงแตงกวาปีหนึ่งเขาจะมีการนั่นน่ะ พอปีนั้นกับปีต่อไปก็ย้ายไปอีกก็หมุนเวียนกันเขาทำไร่ไร่ไร่เลื่อนลอยแต่เราเนี่ยเป็นบ้านนอกก็มีหมาอยู่ตัวเมียอยู่ตัวหนึ่ง เอออยู่ในบ้าน แต่มันติดติดกับเราไปตลอดแต่สมัยนั้น จนเขาบอกว่าเอ๊ะไอ้นี้มันเอาหมาทำเมียหรือเปล่าทำไมหมามันจึงติดมันถึงขนาดนี้หมาเมียตัวนี้วะ เราก็โมโหให้หมาตอนนั้นอยู่ตลอด เออไล่ยังไงมันก็ไม่หนีเลยจะไล่ยังไงก็ตามอยู่ตลอดนะ พอในสุดเออเวลาไปถางป่านะ พอไปถางป่าเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มานั่งกินข้าวนะ พอนั่งกินข้าวเสร็จแล้วไม่ให้หมากินเนี่ยป่ะเนี่ย เออพอกินเสร็จแล้วก็เอาแขวนกล่องข้าวไว้ให้มันเห็นหมาบอกกระโดดไม่ถึงนะแขวนไว้อย่างนั้นนะหมาก็น้ำลายไหลมันอยากอยากกินข้าวว่างั้นเถอะหมาก็ไม่ได้กินข้าว ช่างหัวมันกูไม่ให้มึงมามันทำไมมาวะนั่นเลยเออ <laughs> บอกให้หมาว่างั้นเถอะเออพอในสุด หมาตอนนั้นก็เลยมันก็ไม่ได้กินข้าวจากนั้นน่ะ กรรมของเราในอดีตชาติ กับหมาตัวนั้นน่ะเนี่ยหมาตัวนั้นคือแม่พระสารีบุตรนี่แหละ เพราะนั้นเขาจึงผูกเจ็บใจอยู่ตลอดนะเพราะนั้นไปเห็นเวลาเห็นเราเขาจึงไม่ถวายอาหารเราเห็นไหมพวกเธอท่านทั้งหลาย มันเป็นบาปกรรมติดภพติดชาตินะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างว่านะลูกหลานนะแต่แต่ต่อมาท่านก็ได้สำเร็จพระโสดาบันนะแม่พระสารีบุตรนะถ้าว่า ใครบันไม่เคารพไม่เลื่อมใสมาศรัทธาเลยแต่ลูกสาวลูกชายทั้งเจ็ดคนนะพระเรวตะเป็นคนสุดท้ายนะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ หมดทุกคนทั้งเจ็ดคน แต่แม่เนี่ย เป็น ผู้พ่อนะจากไปแล้วนะยังเหลือแต่แม่ เป็นมหาเศรษฐีใหญ่พอพระสารีบุตรพอทราบว่าพระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน พระสารีบุตรก็เลยเออ ตามปกติตามประเพณีเนี่ย พระสาวกอัครสาวกเนี่ยต้องปรินิพพานก่อนพระพุทธเจ้าอันนี้คือเป็นประเพณี แต่บัดนี้พระพุทธเจ้าปลงสังขารแล้วเราควรจะปรินิพพานก่อน ก็เลยไปกราบลาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าข้านะ ข้าพระองค์ขอปรินิพพานก่อนพระเจ้าข้านะคือเอา ไปตามการอันควรของเธอชนะสารีบุตรนะพระเจ้าข้านะแต่ก่อนที่จะไป ปรินิพพานให้เธอแสดงอุปกรรมหรือแสดงอิทธิฤทธิ์ให้น้องๆดูซะก่อนนะ พระเจ้าข้านะ จากนั้นท่านก็แสดงอิทธิฤทธิ์จากนั้นก็ กล่าวถึงบุพกรรมที่ได้เป็นอัครสาวกด้วยบุญกุศลอันใดนะ พระสารีบุตรก็ แสดงเสร็จแล้วก็ท่านก็ พระสงฆ์ทั้งหลายก็ตามไปส่งตั้งห้าร้อยพระสารีบุตรจะปรินิพพานนะท่านเดินได้นะก็แปลกนะนี่แหละก็พระอรหันต์ที่ท่านปรินิพพานเหมือนกับทิ้งภาชนะดินไปรับภาชนะทองคำนะท่านไม่ไม่ได้แยแส ท่านก็เดินไปพอเดินไปไปถึง บ้านของโยมแม่ของท่านนะแม่โยมท่านก็เห็นลูกชายเดินมากับพระสงฆ์ทั้งหลาย แม่ของท่านก็โอ้ยลูกเอ้ยอายุแก่แล้วยังค่อยมาจะมารับทรัพย์มรดกของแม่เนาะแต่ก่อนทำไมไม่มา ทำไมจะจะมา มารับทรัพย์มรดกแก่ขนาดนี้แล้วนะ พระสารีบุตรท่านก็ไม่ว่าอะไรจะให้จะให้ลูกพักที่ไหนล่ะแม่ จะพักที่ไหนล่ะพระสารีบุตรไปพักที่นะ พักที่ห้องเกิดของอาตมานะอาตมาเกิดที่ไหนให้โยมแม่จัดตรงนั้นแหละจากนั้นก็โยมแม่ก็เลยจัด ห้องที่ท่านเกิดนะห้องพระสารีบุตรเกิดนะในห้องนั้นนะแต่ว่าก็เป็นระยะทางพระสงฆ์ก็นั่งไม่นั่งล้อมรอบนั่งเว้นทางให้สำหรับคนเข้ามาได้ลักษณะนั้นนะ ตรงแต่โยมแม่นะนั่งมองเห็นอยู่มองเห็นลูกชายนะ แต่นั้นพอพอพระสารีบุตรไป นอนที่นั่นเท่านั้นแหละอาการก็เพียกพล้ำขึ้นมาเลยถ่ายเลยทีนี้ ถ่ายอาเจียนทั้งถ่ายออกมาเนี่ยไปว่าท่านจะทิ้งขันนั่นเนี่ยแต่นี้พอตกตอนหัวค่ำพอถึงเที่ยงคืนเนี่ยเทวดาก็มาเนี่ยพระอินทร์ก็มา พระอินทร์ตัวสีเขียวองค์เขียวเข้ามากราบ พอมากราบเสร็จแล้วท่านก็ลากราบลาพระสารีบุตรท่านก็ไป แม่ก็เห็นเลยเห็นเออลูก ทำไมเมื่อกี้เนี่ยคนตัว ลักษณะสีเขียวโอ้โหสวยงามมากๆเลยไม่เคยเห็นในเมืองมนุษย์เป็นใครละลูกนะอันนั้นแหละคือพระอินทร์บนสวรรค์โอ้โห ลูกเนี่ยใหญ่กว่าพระอินทร์เหรอโอ้ใหญ่กว่าอาตมาเนี่ยเหมือนกับไก่ทะลุฟองไข่ออกแล้วแต่พระอินทร์ยังอยู่ในฟองไข่อยู่ ยังอยู่ในกิเลส โลภโกรธหลงอยู่พูดง่ายๆแต่อาตมาออกจากฟองไข่แล้วเป็นตัวแล้วนะ เป็นพระอรหันต์แล้วนะพูดง่าย โอ้โหลูกของเราไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยขนาดพระอินทร์ยังเป็นลูกน้องอีกต่างหาก ยังมากราบท่านอีกอพอถึงเที่ยงคืนเลยไปแล้วนะพรหมลงมาเถอะเนี่ย พรหมลงมาสวยกว่าพระอินทร์อีกเถอะเนี่ย พอออกมาสีขาวนวลสวยกว่าพระอินทร์ถามว่าลูกอันนั้นเป็นใครพรหมพรหมมากราบลูกเลยใช่ ลูกในใหญ่กว่าพรหมเหลือใช่อาตมาใหญ่ใหญ่กว่า เออเป็นผู้มี บุญกว่าพรหมจะได้มากราบ แต่พราหมณ์นะเขาถือพรหมเป็นใหญ่ที่สุดแต่พรหมเขาว่าพรหมเลยใหญ่ที่สุดของพราหมณ์แล้วกันนะ แต่ในพราหมณ์ยังมากราบพระสารีบุตรอีกถึงกราบลูกตนเองอีกท่าน เพราะว่าพรหมก็ยังมีเป็นผู้มีกิเลสอยู่ใช่ไหมล่ะ พระสารีบุตรหมดกิเลสแล้วแปลว่าเป็นผู้เลิศประเสริฐกว่าพรหมอีกต่างหาก จากนั้นโอ้โหลูกชายของเราเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา ทิฏฐิมานะที่เคยมีแต่ก่อนเก่านะอ่อนยั่วเลยทีนี้อืมแต่ว่า ลูกลูกของเราเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา ก็เลยเขาไปกราบพอกราบพระสารีบุตรก็ให้ให้ธรรมะ คุณแม่นะยึดพระไตรสรณคมนะมีศีลห้านะแล้วก็ประกอบบุญในสัมมาชีพนะ ถือกรรมบทสิบนะกายกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะแม่นะ ท่านก็ปฏิบัติตามพอปฏิบัติตามท่านก็ได้สำเร็จพระโสดาบันนะแม่ของพระสารีบุตรได้สำเร็จพระโสดาบันท่านว่าเออส่งแม่ขึ้นฝั่งได้แล้ว จากนั้นก็เอาอาตมาปรินิพพานท่านก็เลยปรินิพพานนะ นี่แหละปรินิพพานของท่านสารีบุตรนะ แต่พระโมคคัลลาเนี่ยแม่ไม่สำเร็จนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมนะแม่เป็นมิจฉาทิฏฐิ พอตายไปแล้วไปเกิดเป็นหนอนอีกต่างหากฮะแม่พระอรหันต์นะไม่ใช่ธรรมดา ของใครของเรานะการสร้างบุญสร้างกุศลนะ เพราะนั้นอย่าไปอย่าไปคิดว่าลูกตัวเองได้เป็นพระอรหันต์ตัวเองจะได้บุญด้วยไม่ใช่นะ ไปคนละทิศคนละทางกันนะท่านตัวเองไม่ศรัทธาไม่เลื่อมใส ไม่เคารพแล้วไปทางอื่นไปนอกนอกนอกลู่นอกทางได้ง่ายๆ เนี่ยแม่ของพระโมคคัลลานะ พอมรณภาพไปแล้ว พระโมคคัลลาก็ตามหาเนี่ยขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นฟ้า ไปค้นหานรกค้นไปหาที่ไหนค้นไปที่ไหนก็หา จนว่าพระโมคคัลลาหลงทิศหลงทางพอออกนอกโลกไปค้นหา โยมบรรดาของของท่านว่าไปอยู่ณสถานที่ใด พระสารีบุตรแม่พระพุทธเจ้าบอกว่าโมคคัลลาไปไหนบอกว่าโมคคัลลาค้นหาแม่ พระพุทธเจ้าว่าโมคคัลลา เดี๋ยวเราจะบอกให้ว่าแม่อยู่ที่ไหน แม่ไปเกิดเป็นหนอนนะ พอว่าแต่นะพระโมคคัลลาก็เลยหยุดที่จะหานี่แหละ ไม่ใช่ว่า คนเราเกิดมาเคารพนับถือเลื่อมใสที่จะเป็นแม่ของพระอรหันต์แล้วก็เถอะนะ ถ้าว่าไม่เลื่อมใสไม่ศรัทธาก็ไปคนละทิศคนละทางอีกเหมือนกันเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ ได้มาเกิดในมาพบพระพุทธศาสนา ได้พบองค์หลวงตาของพวกเราแล้วนะหลวงตามีแต่ชี้แนะชี้นำไปในทางที่ถูกต้อง ชี้แนะชี้นำไปในทางสัมมาทิฏฐิ ให้พวกเราศึกษาในหลักธรรมคำสอนของหลวงตานะ เพราะนั้นพวกเราปฏิบัติได้แล้วเป็นแต่ความสุขความเจริญนะลูกหลานนะวันนี้หลวงพ่อได้พูด เป็นนิทานให้ลูกหลานได้ฟังได้ศึกษา ถ้าลูกหลานอยากจะ ศึกษาค้นคว้าก็ไปดูได้นะลูกหลานนะ มีในตำรับตำราในธรรมปทัตตกถาเรื่องแม่พระสารีบุตรนะ